สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้จะมาแนะนำการใช้งานของส่วนของโบรกเกอร์นะครับ อย่างแรกเนี่ยคนที่ต้องการที่จะเป็นโบรกเกอร์นะครับ ก็ต้องทำการสมัครสมาชิกให้เรียบร้อยนะครับ พอทำการสมัครสมาชิกแล้วเนี่ยก็เหมือนกับ owner นะครับ ก็จะมีปุ่มขึ้น 2 อันนี้เนาะ ก็คือถ้ามีปุ่ม 2 อันนี้ขึ้นเนี่ยแปลว่าเรายังไม่ได้ทำการสมัครเป็น owner หรือเป็นโบรกเกอร์เลยนะครับ ถ้าเราต้องการที่จะสมัครเป็นโบรกเกอร์หรือเป็นนายหน้านะครับ ทีนี้เราก็ทำการกดเข้าไปที่ Broker Register ตรงนี้นะครับ พอเราทำการกด Broker Register ตรงนี้เนี่ยก็จะมีให้ส่งเอกสารนะครับ ก็เหมือน Owner เหมือนกันเนาะก็คือให้ทำการอัปโหลดสำเนาบัตรประชาชนพร้อมเซ็นสำเนาถูกต้องนะครับ ทีนี้อย่างแรกนะครับก็คือเราควรจะไปอัปเดตโปรไฟล์ก่อนนะครับ อัปเดตชื่อของเรานะครับ แล้วก็อัปเดตนามสกุลนะครับ เพื่อที่ทางแอดมินจะได้สามารถที่จะตรวจสอบได้เนาะเรากดไปที่ Broker Register นะครับ พอกดเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็ทำการอัปโหลดเอกสารเข้าไปนะครับ เป็นรูป PNG หรือเป็น JPEG ก็ได้นะครับ ก็อัปโหลดไปเป็นสำเนาประชาชนพร้อมเซ็นสำเนาถูกต้องนะครับ อัปโหลดเข้ามานะครับ ก็จะขึ้นหน้าต่างนี้นะครับ แล้วก็ให้เรารอประมาณ 7 วันนะครับ แต่ว่าโดยปกติแล้วก็จะเร็วกว่านั้น แล้วก็ถ้าเกิดว่าถูกปฏิเสธนะครับ ก็คืออาจจะส่งเอกสารมาไม่ถูกต้อง หรือว่าไม่มีการเซ็นสำเนาถูกต้องเนี่ย ก็จะขึ้นเป็นหน้าอัปโหลดเอกสารใหม่ ก็คือให้เราทำการอัปโหลดเอกสารเข้ามาใหม่นะครับ อันนี้ผมก็ให้ทางแอดมินทำการ approve เรียบร้อยแล้วนะครับ พอ approve เนี่ยปุ่ม broker register เนี่ยจะหายไปเนาะ แล้วก็ถ้าเกิดเราเข้ามาดูใน profile นะครับ เราจะสังเกตเห็น 2 แท็บขึ้นมาข้างล่างก็คือ broker profile กับ broker listing นะครับ broker profile เนี่ยเราสามารถที่จะดู document ที่เรากดอัปโหลดเข้าไปได้ แล้วก็ด้านบนนะครับจะมี broker reference นะครับ ก็คือเป็นเลข reference ของเรานะครับ ตรงนี้มีประโยชน์ยังไง เดี๋ยวผมจะบอกอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็น rating นะครับว่าทางผู้เช่าเนี่ยเขาให้ rating เราเท่าไหร่ยังไงบ้าง แล้วก็ successful deal เนี่ยก็คือเรามีการติดต่อรับผู้เช่าแล้วก็สำเร็จเนี่ยเท่าไหร่นะครับ โดยความสำเร็จเนี่ยจะนับขึ้นอยู่กับว่าทาง owner หรือว่าทางเจ้าของห้องเนี่ยมีการเชื่อม contract ให้เราหรือเปล่า แล้วก็มีการใส่ชื่อเราเข้าไปหรือเปล่านะครับ ถ้ามีการเชื่อม contract แล้วก็ใส่ชื่อทางโบรกเกอร์เข้าไปเนี่ย เราก็จะได้จำนวนของเลขด้านหน้าก็คือจำนวนที่สำเร็จเนี่ยมากขึ้นนะครับ เลขข้างหลังจะขึ้นอยู่กับว่าเราได้รับ appointment หรือว่าได้รับการนัดหมายเนี่ยทั้งหมดกี่ครั้งนะครับ อันนี้ก็จะขึ้น status นะครับว่า document ของเราเนี่ยได้รับการ verify แล้วเนาะก็วันนี้ประมาณนี้นะครับ สวัสดีครับ